สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมธงชัยเบนซินเล็กนะครับเจอเจอกันกับ Project สร้างเฮลิคอปเตอร์ครับผมก็คลิปนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับว่าเป็นเป็นไปยังไงมายังไงแล้วนะครับมีความคืบหน้าอะไรบ้างหลังจากที่ผมได้ ลงคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนชุด แกน main shaft นะครับ ว่า มันถึงไหนแล้วอะไรยังไงนะครับบางท่านอาจจะยังสงสัยนะครับสำหรับคนที่ติดตามดูอยู่นะครับ อาจจะคิดว่าผมลืมหรือว่าผมยกเลิกหรือว่ายุติการเดินหน้าของ Project นะครับซึ่งมันมันไม่ได้หยุดครับ มีแต่ขั้นตอนการรออะไรนะครับแล้วถ้ารออะไรแล้ว มันไม่มีความคืบหน้าถ้าผมมาลงคลิปเดี๋ยวก็บ่นอีกนะครับ โอเคครับ สำหรับการเปลี่ยน ที่ว่าที่ผมได้แจ้งไปว่ามันคดมีอาการคดงอนะครับผมก็ทำการ สั่งซื้อตัวเพลา เดี๋ยว ผมได้สั่งซื้อตัวนี้มาครับเนี่ย ก็ ตัวนี้ น่าจะสี่สิบเซนครับ ตกไปเกือบรวมค่าส่งแล้วก็สี่ร้อยพอดี เป็น เหล็กค่อนข้างที่จะแข็งแรงครับ ก็ ตัวเดิมนะครับเอ่อที่ผมจุดประสงค์ของผมที่เปลี่ยนนะครับ ตัว ตัวแกนตัวนี้ ตัวเพลาตัวนี้มันไม่อ่ามันมันไม่มั่นคงนะครับคือมัน มันไม่ดีนั่นแหละครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัววันเวครับนี่ มันหนักจริงๆครับท่านผู้ชม มันยกตัวได้ก็จริงครับพอมันยกตัวได้ผมก็นึกได้เลยว่าถ้าผมลดน้ำหนักตัวนี้ได้ มันก็น่าจะช่วย ในการยกน้ำหนักได้เสถียรยิ่งกว่าเดิมดียิ่งกว่าเดิมนี่ครับ นี่ครับมันคือมัน มันเป็นวันเวของ จากชามคาร์ดของรถมอเตอร์ไซค์นะครับมันใหญ่นะครับแล้วก็ ผมได้ทำการเปลี่ยนครับเปลี่ยนทำเป็นลูกปืนวันเว ตากล้องเห็นบ่อยู่ไกลบ่ นี่ครับ มาดูใกล้ๆตากล้อง อันนี้คือลูกปืนวันเวครับนี่ แกนในจะเป็นสิบสองมิลนะครับนี่ครับ เห็นไหม เป็นลูกปืนวันเว เห็นไหม ก็ ตำแหน่งที่ผมจะติดตั้งนะครับ มันจะเป็นเฟือง เฟืองของหัวหินเจีย ตัวนี้ต้องกลึงครับ กลึง กลึงออกแล้วก็ จะมี ลูกปืนวันเวนี่แหละครับ ใส่เข้าไปแล้วก็มีล็อกไทเป็น ล็อกไทนะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ยังไม่มาเลยครับนี่ ลูกปืนเอ่อ ปิดท้าย อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมโอ้มันพอดีเกินแน่นปักเลยนี่ นี่ครับ ลูกปืนตัวนั้นก็จะมาปิด ช่วงท้ายนี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นระบบ one way คือหมุนได้ทางเดียว นะครับหมุนได้ทางเดียว เห็นไหมครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะยิงตรงขึ้นมาเลยครับเนี่ย ยิงตรงขึ้นมาผ่านตัวประคองขึ้นมา น้ำหนักที่ผมคำนวณไว้นะครับ คือบวกลบออกแล้วนะครับชุดนี้ ก็จะเป็น ตัวนี้ก็เกือบครึ่งกิโลครับนี่ ตัวนี้ก็เกือบครึ่งกิโลยังไม่บวกลบตัวนี้ คือทั้งหมด ที่ถอดออกตัวเดิมรวมทั้งตัวประคองตัวนี้นะครับมันตกไปสอง สองกิโลสองขีด แล้วก็ ที่ผม เอาน้ำหนักตัวนี้มาชดเชยก็อยู่ประมาณเกือบครึ่งกิโลนะครับก็ตีไปลดน้ำหนักได้ประมาณโลครึ่งนะครับ ซึ่งแปลว่า สรุปได้ว่า เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ถ้าผมทำเสร็จแล้วพร้อมที่จะ ทดสอบนะไม่ใช่ first flight นะครับทดสอบอีกรอบ ก็น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณแปดกิโลนะครับคร่าวๆนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งซึ่งเป็น นิมิตหมายที่ดีครับสำหรับรอบแรกหนัก สิบ สิบ สิบกิโลเกือบสิบเอ็ดกิโลนะครับสิบ สิบโลแปดขีดมั้ง ก็ยกตัวได้ผมก็เอาลงก็เลยมองถึงตัวที่จะลดน้ำหนักได้อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้ ก็รอนาน รออะไรนานครับ บางตัวผมสั่งไปผมก็ไม่ได้ดูว่ามันมาจากไหนก็มาจากต่างประเทศก็มีนะครับมันก็เลยนานก็ต้อง ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่หงุดหงิดกับการรอคอยนะครับผมก็ไม่ต่างกันจากกับท่านผู้ชมนั่นแหละครับคือ ต้อง ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านที่เข้าใจนะครับว่างานสร้างมันก็มันก็ต้องใช้เวลา ผมก็ไม่ใช่คนที่มีความรู้อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับก็อาศัยความรู้จากท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับคลิปนี้มาอัปเดต ว่าถึงไหนแล้วนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับก็จะมีเปลี่ยนระระบบ one way ตัวนี้นะครับโอ้ใหญ่มากครับของมอเตอร์ไซค์น้ำหนักเยอะด้วยก็เปลี่ยนมาเป็นของ ลูกปืนเม็ดเข็มนี่ครับที่เป็นระบบ one way นี่ครับ แล้วก็ กึ่งตัวนี้ สั่งตัวนี้มาก็สามร้อยกว่านะครับมาทำเป็นตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้น้ำหนักเบาลง ก็ประมาณนี้ครับผมน้ำหนัก น้ำหนักค่อนข้างที่จะ ถามว่าเปรียบกับตัวเดิมโอเคเลยครับ ก็น่าจะน่าจะดีกว่าเดิมเยอะเลย โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ การรับชม การรับชมของท่านเปรียบเสมือน กำลังใจสำคัญนะครับ ในการให้ผมสร้างผลงานอะไรต่างๆต่อไป ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
คนกดลงทุน